และดินแดนในฝันแปลงที่ผมจะนำมาเสนอในวันนี้ ตั้งอยู่ที่เขาหลักจังหวัดพังงาครับ ดินแดนชายฝั่งที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติในหลาย ๆ ประเทศ ที่ต่างพากันหลั่งไหลและเดินทางเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ เนื่องจากมีความโดดเด่นทางด้านภูมิลักษณะที่หลากหลายทั้งป่า ชายหาด และภูเขา มีความสวยงามบรรยากาศเงียบสงบเหมาะแก่การเดินทางมาทิ้งตัวของใครต่อใครหลายคนเป็นอย่างมากนะฮะ คือนอกจากชายหาดเขาหลักที่มีบรรยากาศที่ดีติดอันดับต้นๆแล้วนั้น ไม่ไกลกันนั้นก็ยังมีน้ำตกโตนช่องฟ้า น้ำตก7ชั้นที่งดงาม รวมไปถึงการขี่ช้างเดินป่า และการล่องแพ ไปจนถึงการเล่นเซิร์ฟที่หาดเมมโมรี่ที่เป็น Landmark แห่งใหม่ของเขาหลักด้วยนะฮะ กิจกรรมสุดฮอตแบบนี้ได้ถูกมัดรวมเอาไว้ในที่เดียว จึงทำให้เขาหลักมีมนต์เสน่ห์และน่าเดินทางมาสัมผัสเป็นอย่างมาก องค์ประกอบต่างๆ เหล่านี้นี่แหละครับ ได้ทำให้เขาหลักกลายมาเป็น destination อีกแห่งที่ดึงดูดนักลงทุนให้มารวมตัวกัน เพื่อสร้างสรรค์สถานที่และสิ่งต่างๆ บนพื้นที่แห่งนี้ให้เกิดขึ้นอย่างมากมาย และนั่นจึงทำให้มูลค่าที่ดินในแถบเขาหลักในช่วง 10 กว่าปีมานี้ มีมูลค่าเติบโตเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากกว่า 400%เลยทีเดียว และก็ยังคาดว่าจะเติบโตไปกว่านี้ได้อีกมากเลยนะครับ เมื่อพูดถึงมูลค่าที่ดินติดชายฝั่งทะเลเขาหลัก ปัจจุบันนี้ราคาขึ้นไปอยู่ที่ไร่ละเกือบ 20 ล้านโดยประมาณ ซึ่งในปัจจุบันที่ดินในโซนนี้ก็ได้ถูกจับจองกันไปหมดแล้วด้วยนะครับ วันนี้ผมมีที่ดินแปลงสวยมานำเสนอ ขนาดกำลังดี 4 ไร่ ห่างออกไปจากชายหาดเพียง 1.5 กิโลเท่านั้น ซึ่งราคาของที่ดินในโซนนี้จับต้องได้ง่ายกว่าโซนที่ติดทะเลมากๆเลยทีเดียวนะครับ มีถนนตัดผ่านห่างจากถนนหลักเพียง 300 เมตร แถมด้านหลังของที่ดินนี้ยังติดกับคลองด้วยนะฮะ วิวภูเขาล้อมรอบ 270 องศา มีความสงบและความเป็นส่วนตัวสูง แม้จะอยู่ในพื้นที่ชุมชนก็ตามนะครับ ที่ดินผืนนี้อยู่ในเขตสีเขียวมีกรอบและเส้นทแยงสีขาว กำหนดให้เป็นที่ดินประเภทอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อการท่องเที่ยว จึงเหมาะแก่การสร้างที่พักอาศัย บ้านสวน บ้านพักตากอากาศ โรงแรม อาคารชุด ห้องแถว ตึกแถว ร้านอาหาร คาเฟ่ ธุรกิจร้านค้า เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ราคาที่ดินในโซนเดียวกันนี้ ปีล่าสุดนะฮะ ปี 2565 นี่แหละครับ อยู่ที่ไร่ละ 5.5 ล้านถึง 6 ล้านบาท ใกล้ๆกันบางที่ก็ไปถึงไร่ละ 7.5 ล้านบาทไปแล้วด้วยนะฮะ แต่ที่ดินตัวแลที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ ราคาโดนใจแบบพิเศษสุดๆเลย เพียงไร่ละ 4 ล้าน5 เท่านั้นเองครับ 4 ไร่ 18 ล้าน ขายต่ำกว่าราคาที่ดินโดยรอบอีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะหาที่ดินสวยๆแบบนี้ ราคาแบบนี้ ในเขตการท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแบบนี้ได้อีกไหม เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกหรือระบบสาธารณูปโภคต่างๆ แทบไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ มีครบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านอาหาร เซเว่น ตลาดนัด ตลาดสด ธนาคาร วัด โรงเรียน คลินิก โรงพยาบาล สถานีตำรวจ พิพิธภัณฑ์ โรงแรม รีสอร์ทขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่อีกมากมาย พี่ๆนักลงทุนท่านใดนะฮะที่สนใจหรือกำลังมองหาพื้นที่ในการสร้าง destination แห่งใหม่ให้กับธุรกิจของตัวเอง ต้องห้ามพลาดนะครับ รีบติดต่อไปตามเบอร์ข้างล่างนี้เลย ช้าหมดอดจับจองนะฮะ